สวัสดีครับคุณอยู่กับช่อง Everyday is Christmas นะฮะเรากำลังจะออกจากบ้านนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาไปดูเบื้องหลังการจัดงานอีเวนต์นะซึ่งเราไม่ใช่บริษัท organize นะครับ แต่จะเป็นอีเวนต์ของงาน Fast Forward นะฮะซึ่งเป็นงานที่ มีพ่อมด TikTok นะครับมา collab ด้วยนะฮะคือเป็นแขกรับเชิญนั่นเองเราก็เชิญมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ คือจริงๆพ่อมด TikTok เนี่ยเคยทำงานมาสักพักหนึ่งก่อนหน้านี้นานมากๆนะครับก่อนที่จะเริ่มปั้นช่องด้วยกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปดูสถานที่ยังไงและเบื้องหลังการจัดงานเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่จัดงานแล้วบางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมชุดเราเปลี่ยนเพราะว่าวันที่มาดูสถานที่ครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยลืมถ่ายนะฮะอยากให้เห็นว่าเบื้องหลังเนี่ยเราทำอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่กันที่อัศวินแอสเซททาวเวอร์อยู่ตรงถนนราชพฤกษ์นะฮะพาไปดูห้องละกันแล้วก็พรุ่งนี้แล้วนะครับจะเป็นวันจัดงานของเราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวใครที่มาดูจะได้รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยขนาดไหนเวลาเราจัดงานแต่ไม่ได้จ้าง organize นะฮะเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้ค่าบัตรที่ถูกที่สุดนะฮะในการที่เอาจริงๆนะเรียนกับผมแต่ละครั้งเนี่ยมาหารค่าห้องกันแค่นั้นเองจริงนะฮะค่าบัตรรวมหารแล้วด้วยเดี๋ยวพาไปดูกัน photo booth ก็จัดเองจ้านี่คือชุดไฟที่เอาไว้ใช้ที่บ้านแล้วก็ขนมาแบบนี้เลยแชมป์กับผู้ก็มาถึงแล้วนะฮะนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรามอนิเตอร์มาเองจ้าแต่ละอย่างคือที่เนี่ยเขามีอะไรให้แบบเยอะมากครบมากนะฮะแต่เราแค่ใช้เกินกว่านั้นแค่นั้นเอง เฮดเราก็มาแล้วจ้า นี่คือชั้นล่างของล็อบบี้นะฮะ จะมีคาเฟ่แล้วก็เราจะทำเป็นเอ็กซ์โปสินค้าในชั้นล่างนั่นเอง ตอนนี้ก็คือกำลังวางแปลนอยู่นะฮะ นี่มาดูชั้นนี้กันนะครับ ด้านหน้างานของเราตรง foyer นี้ต้องปรบมือขอบคุณทีมกราฟิกของเรามากๆนะครับ ซึ่งนี่จอจะเปลี่ยนเป็นงานนี้ครับ งานนี้ของเราชื่อว่างาน Fast Forward นั่นเองฮะ เวลา ติวเตอร์ภาษาอังกฤษในกลุ่มเราบอกว่าให้อ่านว่า fast forward นะ ถ้า fast มันจะแปลว่าตดนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็อีกฝั่งนึงนี่ speaker นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะถูกกฎหมายผิดกฎหมาย เพราะว่าเราเชิญตำรวจมาปิดงานด้วยนะฮะในงานนี้นะฮะ นอกนั้นครับยังมี นี่ครับ จอตรงทางเข้าแบบนี้โอ้โหเหมือนเดินเข้ามาในงานเกมฮะ แล้วก็สถานที่สวยงามนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะลงทะเบียน คือเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะทำลงทะเบียนตรงไหนนั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราต้องมา test ก่อนวันจริงนะครับ เราถ้าสมมติสามารถ test ได้ในสถานที่อย่างแรกคือจอนะครับ เพราะว่าจอเนี่ยเรื่องของ resolution แต่ละสถานที่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน แล้วยิ่งเราใช้สถานที่ไหนเป็นครั้งแรกอะถ้าสมมติเราสามารถ test ได้ก็คือ test ก่อน ตอนนี้กำลังหาความละเอียดที่ทำให้บนกับล่างเนี่ยไม่มีขอบ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ความละเอียด output จาก คอมนะฮะที่มากเกินกว่าจอนี้นะครับยังไงมันก็จะไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ test อีกอย่างหนึ่งคือแสงเพื่อดูว่า scene ในแต่ละช่วงเนี่ยจะเป็นไงคือนึกออกว่างานละเอียดนะไม่ใช่แค่ว่าเวลาจัดงานเนี่ยมาเสร็จปุ๊บ guest พูดไม่ใช่มันคือเรื่องของ scene คือเรื่องของอารมณ์คือเรื่องของ mood and tone อีกเยอะมากเลยครับ staff ดีเจของเราวันนี้นะฮะนอกจากมีคุณแชมป์ที่ตอนนี้กำลัง test ภาพนะฮะซึ่งภาพตรงนี้เราก็เอาขึ้นได้เรียบร้อยแล้วแล้ว mix นะฮะซื้อสดมาเมื่อวานเลยแล้วก็มากับ คุณจอยจี้นะฮะ ความดีเจของเขานะฮะ แรงงาน <laughs> น้องเอิงนะฮะ
เออช่วยด้วยดิ ถ่ายทำไมอ่ะช่วยหน่อย
<laughs> เลขตรงปะล่ะ
ตรงนี้มันไม่เข้า ใช่แต่ว่ามัน
ให้เข้าล็อก เอาให้เข้าล็อกก่อนแล้วตรงนู้นค่อยแก้
ยกไม่ได้ ตัวกลางเยอะแกนกลางอ่ะ
ยิมนาสติกลีลา
ก็แกะไม่ออกแล้วอ่ะ
วับมาวันจัดงานนะครับตอนนี้เรามากันเช้ามากนะครับ staff แต่ละคนเนี่ยมาถึงกันตอน 6:30 นกันเลยทีเดียวตอนนี้บูธดีเจของเรานะฮะกำลังตั้งอยู่เมื่อวานคือแบบซื้อสายกันยันวินาทีสุดท้ายนะฮะ นี่อลังการมากคือพวกเราเนี่ยพร้อมสำหรับการจัดงานแบบ500คน 1,000 คนเรียบร้อยแบบไม่ต้องจ้าง organize นะฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับเรา คือ staff พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่คนเข้างานแค่นั้นเองนี่นะฮะ แล้วก็ กล้องครับเราจะมีกล้องสำหรับอัดคลิปเอาไว้ดูย้อนหลังด้วยนะฮะแล้วก็เราจะมีที่นั่งสำรอง staff ก็เราจะปริ้นมาแปะตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่เช้า ตรงนี้ก็จะเป็นบูธลงทะเบียนนะฮะตรงนี้เราก็จัดเป็น photo booth นะฮะเราก็จะมีเนี่ยไฟที่เราเอามาเองนะฮะต้องเอามา2วันนะครับเพราะว่าไอ้นี่ใหญ่มากคือจริงๆเนี่ยมันสามารถพับมาก็ได้นะฮะแต่ว่าการกางเนี่ยยากกว่าการขนดังนั้นเนี่ยเราจะไม่พับมันอีกต่อไปนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างกันลงมาข้างล่างแล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่เราจัดงานเนี่ยตรงนี้ก็จะสามารถเข้าได้โดยไม่ต้องติดบัตรนะฮะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ Expo สินค้าน้องๆก็จะมาเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะ นี่ ดังนั้นนะฮะที่นี่บอกเลยว่าเราเน้น ในเรื่องของสินค้าที่มีการใช้จริงนะครับอุปโภคบริโภคจริงนะครับเนี่ยเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนที่เนี่ยมานี่ก็เป็นแผนกลงทะเบียนนะฮะ มาไกลมากนะครับ มาจากนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เป็นลูกมือของแผนกลงทะเบียนอีกทีหนึ่งนะ <laughs> อะไรอะ นั่งพับเหรอ นึกได้ตอนเด็กๆนี่ก็นั่งพับแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น backdrop ของเรานะฮะ Infinite Academy แล้วก็จะมีสินค้าเยอะมากมาย ข้อดีคือ Amway เนี่ยมีสินค้าให้เลือกทำตลาดหรือใช้จริงเนี่ยมากกว่า 250 รายการนะฮะ นี่เราก็อยู่กับพี่ท็อฟฟี่นะฮะ นี่ วันนี้พี่ท็อฟฟี่อยู่ในหมวด
อยู่ในหมวดของ
อะไร
personal care ค่ะได้ทั้ง
Personal Care
อะไรนะ ผิว ผม แล้วก็ผิวแหละ แล้วก็มีแบบพวกปากพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนี่เห็นไหม
ก็คือเป็นส่วนที่ดูแลมือเท้าปากนั่นเอง
กำลังจัดอยู่ ใช่แล้ว
<laughs> เอ๊ะมันดูเหมือนโลกไงไม่รู้นะ นี่แล้วก็มีหมวดดูแลเรื่องของ home ตอนนี้เราก็กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ คือนอกจาก Product ที่เราจะขายแล้วนะครับ ก็คือเรายังมี Education หรือทรัพยากรเฉพาะของกลุ่มเราด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเวลาเราได้ palette ไปบางทีไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงใช่ไหมนี่เรามี เพจอะไรนะ
จริงเจียวเมคอัพ
เซียงเจียวเมคอัพคือในหัวคือเรียนจีนกับเซียงเจียวตลอดเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย นี่ฮะ
อย่าถ่ายกระจก
จะเป็น 10 ลุค 10 สไตล์ Create by เซียงเจียวนั่นเองนะฮะ เป็น Beauty Blogger Guru นะฮะ ที่จะทำให้คุณสามารถเอานี้เท่าไหร่อะเนี่ยอันเนี้ยเท่าไหร่นะ
1,900 บาท
เท่าไหร่นะ
1,900 บาท
1,900 บาท
นี่ผู้ใช้จริง
นี่เป็นผู้ใช้จริง
ที่แบบ
ใช่ค่ะดีมากเลยบอกเลยว่าแค่มี palette นี้กับมี อันนี้ที่แจกให้นะคะ10ลุค10สไตล์วันนี้ก็แต่งมาแต่ว่า
1,900 บาทนี่เฉลี่ยลุคละ 190 บาท
จริง ๆ ได้มากกว่า 10ด้วย
โอ้แล้วแต่เราจะไป create เอง
เป็น palette ที่มั่วสียังไงก็สวย
นี่เรามาดูการเตรียมข้างบนอีกรอบหนึ่ง
ไม่หมายถึงดังแต่ว่าเสียงกีตาร์ดังกว่า
นี่ MC วันที่2ตอนนี้เขากำลังเตรียมกันอยู่นะฮะ เราไม่ได้ถ่ายวันแรกให้ดูเลย เพราะว่ามีสมาธิโฟกัสอยู่กับงานดังนั้นเนี่ยคลิปนี้คือเบื้องหลังล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็นี่คือ after วันแรก
ฝึก skill ตอแหล
เดี๋ยวเราพาไปดูซ้อมกิจกรรมพรุ่งนี้กัน คนมาซ้อมที่บ้านเรา เขายังไม่เริ่ม อันนี้ไปแล้ว เขายังบีฟกันอยู่
รีบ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 ไงเต้นไปก่อนรีบ
หรือโพสแค่ท่าเดียวไปเลยรอ
มีท่าเดียว
เพลงท่าเดียวท่าเดียวรอไปเลยข้างนี้ไม่ใช่หรอ
ให้เพลงต่อกันเลย
เต้นก่อนได้ไม่สนเพลง
อ่ะเดี๋ยวเอาท่าปล่อยท่าก่อน มันจะค้างอยู่แป๊บนึงแล้วก็ ขวาให้ก้นเป็นเลข8หมุนเป็นเลข8ขวาก่อนขวา
รู้สึกเหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำไหมฮะ
พี่อยู่ได้นานเนี่ยพี่เป็นหมาป่า
ข้างนอกซ้อมเต้นข้างในเล่นหมาป่านะฮะ
ตายตั้งแต่คนแรกๆแล้วนะ
คุณอย่าคุณใช้มุกเศร้าซึมมาอาจจะเป็นตาที่3ได้นะคุณเนี่ย
ไม่
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คุณคุยกันแล้วว่าใคร ที่เป็นหมาป่า
พี่คนวิญญาณสูง
คุณคุยกันเลยหา
ฉันเป็นชาวบ้านฉันบอกเลยฉันเป็นชาวบ้าน
พี่เบียร์ก็เป็นชาวบ้าน
ใครเป็นชาวบ้าน
ฉันเป็นชาวบ้านเราก็ชาวบ้านไง
อ้าวชาวบ้านจะ4 คนเลยเหรอครับ
ชาวบ้านจมูกสีอะไร
อยากพูดชื่อย่อไม่พูดชื่อเต็มต้องให้เกียรติลูกค้านะครับ อย่างเช่น AIS แพลตฟอร์มฝั่งนู้นเข้าไปอยากได้อยู่แล้วเข้าไปซื้อเลยตรงๆ TikTok ผสมผสานระหว่างโดนป้ายยาจะอยากได้อยู่แล้วเราเรียกว่า TikTok Shop เป็นแอป combination กัน ระหว่างแอปยุ่งเรื่องชาวบ้านกับแอปช้อปปิ้ง เข้าไปเสพดราม่าบอกแล้วนะ อย่าตัดสินภาพแรกที่มันเป็นทำ CEO แบรนด์นะคุณพจน์ทำไหม พวกเราขาดเรื่องการทำ personal branding
คอนเทนต์นึงนะคะว่ามันจะมี process อะไรบ้าง
อยากเรียนรู้การทำคอนเทนต์เพิ่ม process เลยนะครับ เดียอาจารย์คุณทำเหรอ
บริษัทเดียวนะครับเขามีบริษัทลูกบริษัทเยอะมากเลยนะครับใส่ในสกินแคร์ที่เราต้องใช้อ่ะคิดว่าดีอีกไหมฮะ
ใครที่จะลงคลิปทุกวัน จันทร์ก็ลงอังคารก็ลงพุธก็ลง
ผมนะไม่ทำอะไรที่มีเกี่ยวกับอะไรเพราะผมรู้สึกว่าผมต้องหาเงินผมต้องรวยให้ได้ไหมแต่แม่งเจอแบบเนี้ย แล้วเสร็จแล้วนะผมก็กูอยากตายแล้วกูไม่ไหว
นะคะได้ค่ะมีคนลุงคนหนึ่ง เขาเดิน
ปกติไม่เคยหยุดงานไม่เคยไป เที่ยวไหนเลยเพราะว่า
เอาจริงอยากสวยเข้าคลินิกแล้วแกก็มา
โอ้โหมึงงานการก็ดีมึงจะมาขายสบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจาน
แล้วเวลาเราจะทำสินค้าออกมาขายทำ OEM ทำ ผลิตสินค้าออกมาสักชิ้นหนึ่งอะเราว่าง่ายหรือยาก
พอที่เริ่มเข้าใจตัวเองหลังจากเข้าเหมือนกันว่าพอเห็นทุกคนอ่ะ เขามีอารมณ์โกรธหรืออารมณ์เศร้าอ่ะเราก็รู้สึกว่าอ๋อ มันก็เป็นอารมณ์ของเขาโดย
คลาสเนี้ยมันทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้นจากที่เราตัดสินธรรมชาติแม่ลูกพูดอะไรเราบ่นไปก่อนทำไมเธอไม่ทำแบบนั้นทำไมเธอไม่ทำแบบนี้
ครับโอเคเราจบกันไปแล้วกับงาน Fast Forward นะครับที่เราจัดงานก็พามาให้เห็นเบื้องหลังของการจัดงานคือมันไม่ได้ง่ายครับแต่ว่ามันสนุกมากๆแล้วก็ได้แบ่งปันแล้วให้ ความฝันกับผู้คนได้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า ไม่รู้จะแชร์ <laughs> ไม่รู้ว่าแบบเพราะว่าหลายๆคนที่มาดูเนี่ยอาจจะมีงานในกลุ่มของตัวเองอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งอยากจัดงานในอนาคตจะได้รู้ว่ามันยุ่งยังไงบ้างหรือว่าอยากจะบอกเลยว่าใครที่มีโอกาสได้เข้าร่วมงานแบบนี้นะฮะแล้วต้นทุนในราคาถูกมากๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ ไม่มีกำไรครับงานนี้คือไม่ใช่ไม่มีกำไรอะขาดทุนด้วยนะแต่ว่าวันนี้ บริษัทแอมเวย์จ่ายเรามากพออยู่แล้วในการที่เราเนี่ย สามารถมีรายได้จากการที่เราต้องช่วยคนอื่นประสบความสำเร็จก่อนถ้ามีคนมาสมัครกับเราเนี่ยแล้วเราไม่ได้ช่วยอะไรเขานะหรือต่อให้เขาซื้อของเราไม่ได้อะไรนะ ถ้าเขาซื้อของเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาซื้อเยอะด้วย ต่อให้เขาซื้อเยอะเขาซื้อน้อยคนที่ได้คือเขา แต่เราเนี่ยบางทีไม่ได้เลยเลยด้วยซ้ำนะฮะขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราต้องช่วยเขาประสบความสำเร็จจริงๆเราถึงจะมีรายได้แบบยั่งยืนมากๆดังนั้นเนี่ยธุรกิจแอมเวย์ในประเทศไทยทั้งหมดคือ30กว่าปีแล้วและบนโลกคือ ถ้าเอานิวทริไลท์คือ90ปีอะถ้าทั้งโลกแอมเวย์คือ60กว่าปีแล้วอะดังนั้นเนี่ย ก็มันผ่านการพิสูจน์อะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับแล้วก็งานนี้เหมือนรู้ล่วงหน้าเลยครับกับกระแสอะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นเราก็เชิญตำรวจมาปิดงานจ้านะฮะว่าวันนี้เราคือธุรกิจที่ได้รับการพิสูจน์แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมตั้งคำถามกับหลายๆคนเข้าไปในงานคือวันนี้ถ้าเราจะเลือกโรงแรมที่เราไปพักสัปดาห์หน้าเราอาจจะใช้เวลาไม่เยอะครับ แต่วันนี้ถ้าเราจะเลือกบ้านหลังสุดท้ายที่จะอยู่ในชีวิตเนี่ยเราจะดูอะไรหลายอย่างมากเช่นวัสดุเป็นยังไงความคงทนส่วนกลางเป็นยังไงหรือสภาพแวดล้อมเป็นยังไงวันนี้เหมือนกันครับการที่เราจะเลือกธุรกิจหรืองานที่เราจะฝากชีวิตของเราไว้ได้ในอนาคตที่เหลือทั้งหมดเราจะพิถีพิถันและละเอียดในการเลือกขนาดไหนเราคงไม่เลือกสิ่งที่มันง่ายเร็วหรือว่าไม่ถูกพิสูจน์อะไรมาเลยว่ามันถูกกฎหมายหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่วันนี้ การเลือกสำคัญมากๆครับก่อนที่จะแลกเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังสร้างชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออะไรก็ตามนะครับหวังว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จแล้วไปใช้ชีวิตด้วยกันบนปลายทางความสำเร็จครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้เจอกันทุกวันจันทร์ตอน 1 ทุ่มนะครับกับ vlog แบบนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ